สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูที่บ่อครับ โยกโยกโยก โยกโยก โอ้ย ไปว่าได้ว่าสั้นว่า <laughs> เมื่อกี้ผมเข้าไปสไลด์มาแล้วครับตรงนี้ เอ้าว่าจะใส่อีกนี่ ว่าจะใส่อีกน้ำหาหมูพ่อได้ยังไงนี่ ไปไป เดินหน้าโยกโยก <laughs> เอาถอยถอย ไป ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามือกอเอา เอาพ่นเอาพ่นเอามือกอไปเลย กอไปเลย ใส่หนักๆเดี๋ยวมันก็ออกได้ <laughs> ไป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  โยกโยกโยก <laughs> โอ้แค่นี้ก็มีมันครับ ตายตายตาย รถไม่แรงนี่ลำบากครับ เกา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 ให้นะ เกาให้นะนี่เกาให้นะนี่ เออ <laughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะ ผมจะรอดไหม นี่แหละเอาแบบลื่นๆนี่แหละชอบ มันต้องเกา เกาให้ดินมันแตก <laughs>
ไปครับไปจ่อยวะ
อำพล พญจอยไปเบิ้งแมคโคร
ที่ที่นั่นโค้ยนะ
ไปเบิ้งขั้นไฟใหม่เนี่ย
แนวแขนมัน
ไปเอาแขนมัน <laughs>
โอ้มันเดินหาอยู่หันซาดซาดซาดไป
แต่ว่าหาร้อยคุ้มอยู่อยู่นี่ หาร้อยอะไรอยู่เมดมือ
พ่อผมบ่อย
อืม
แรงแรงง่ายแล้วมันตก
ก็เล่นง่ายอยู่แต่ว่าก็ได้ได้จอดเรือน เดี๋ยวเพิ่น เจ้าของที่เมาเนาะเดี๋ยวก็มานำเอารถแมคโครไปเฮ็ดงานนอกเว้ยโอ้ย <laughs> อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเสียพลจะเข้าได้ไหมพี่น้อง ปรับสองแล้วลงสาเลย เอ้ยไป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  เออ วู้ โอ้ เดินดามาเดินดามา เดี๋ยว มันชิดรถแมคโคร เออ <laughs> <laughs> เดี๋ยวถึงบุ้งกี้มันเขกเอาเลย นี่ครับ เต็มอุ้มเต็มอุ้มเลยอะ เสียตุ้มก็มาครับ ทีแรกนึกว่าจะมีแค่สามสี่คัน ตอนนี้มาเต็มเลยครับ น่าจะไม่ถึงวันน่าจะเสร็จ ถ้าเจ้าของเขาไม่ อ่า เพิ่มเติมอะไรขึ้นมาอีกนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเจ้าของ อ่าดินที่จะเอานี่ เจ้าของแปลงนานี่ แกเพิ่มเติมอยู่เรื่อยครับ นะ คนมีตังค์ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดเหมือนเขาว่าจริง นะ ผมไป สารพัดก็ไม่มีใครว่าครับ แต่ก็หลายๆคันนี้สนุกครับ สนุกเรามาดูว่าเสียพล จะออกได้ไหมมาดูกัน เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เสียตูดแล้วครับ <laughs> โยกโยกโยก <laughs> โอ้ <laughs> เอาสองพลเจอกันครับ อำพลกับเสียพลนะ โชเฟอร์ก็พล แมคโคร รถดำก็พลนะ เอ้ย เอ้ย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  เออ <laughs> ไม่รอดอีก โอ้ยเสียชื่อรถแรกแล้วนะ โยกโยกถอยถอย ถอย พอพอเฮ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไอ้แมคโครมาซอย โอ้ นี่ครับเขาเรียกว่าเดินทางผิดนะ เสียชีวิตครับ อันนี้คือเลือกทางผิดครับ โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าตายปากบ่อ นี่ครับเขาบอกตายจ้อๆครับนี่ เอา เอา <laughs> โอ้ตาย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  อย่ามาตายบางนี้อีกได้ดิ <laughs> โอ้ อ่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวให้แมคโคร อ่าปูดินก่อนครับ เขาเรียกว่าตายน้ำตื้น เนี่ย เคยเห็นป่าตายน้ำตื้นอยู่บ่ เคยเห็นป่าตายน้ำตื้นอยู่บ่ เออนี่ละนี่ละป่าตายน้ำตื้นนี่ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานครับ นะ ทำงานหน้าฝนก็ต้องอย่างนี้แหละครับทำใจนะครับทำใจ เพราะว่า ก็จะมี ติดมั่งนะครับก็ช่วยเหลือกันไปครับก็ต้องเอาแมคโครรถไถช่วยกันไป ตอนนี้ก็วันนี้ใครไม่แรงก็อยู่ยากนะครับ ขนาดที่เทยัง โอ้โหเห็นนึกว่าจะง่ายๆไม่ใช่นะครับ ก็จะมียากนิดนึง ละได้แล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปใส่ดินครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม